รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย มีความเคลื่อนไหวแล้ว โอ้ แต่ข้างบนยังเหมือนเดิม โอ้ มีเจ้าหน้าที่อยู่สองคนอีกแล้วครับ เราจะเอาไว้ตรงนี้ละกัน นี่ตรงนี้ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน วันนี้เราจะมาอัปเดต ล่าสุดนะครับที่ ภูน้อย แหล่งค้นพบซากฟอสซิลไดโนเสาร์ที่สมบูรณ์ที่สุด มีอายุ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปี เป็นพันธุ์กินพืชนะครับซโรพอด ค้นพบเมื่อ หลายสิบปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ กำลังจะสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับครอบทับ แต่จนป่านนี้ณเดือน วันนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังอยู่ในขั้นตอน เหมือนเดิมอยู่นะครับ แต่ รู้สึกว่า ถนนทางเข้า ด้านล่างนะครับ มีการปรับปรุง น่าจะลาดยางถ้าเราไม่ผิด แล้วก็ ป้าย ใหญ่ ขนาดใหญ่นะครับ มีการติดตั้งตามจุดต่างๆมากมาย เออประตูเปิดอยู่ เราก็จะได้ดู ว่ามีความคืบหน้าถึงไหน นะครับ โอ้ย เหนื่อย มีรถมา อ๋อ รถปูนซีเมนต์ หรือรถอะไร รถดูดน้ำ ไม่มีคนอยู่ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ มาอีกแล้ว <laughs> ปกติบ่ได้เปิดมันบ่ เพิ่งเปิดมื้อนี่ โอ้คือโชคดีแท้ <laughs>
ความสะอาดเพิ่นสิมาถ่ายทำมื้อวันที่สิบเก้า
สิบเก้า สิบเก้าเดือนนี้เนาะ
เดือนนี้ คือทำความสะอาดเพื่อไว้
ไอ้ ถนนข้างล่างเนี่ยเขากำลังจะลาดยางมันปะ โอ้น่าจะฮอดพี่เนาะ
ช่วงเก้า
อ๋อ แต่ว่าป้ายใหญ่ๆตามถนนหลายๆอยู่ทาง ตำบลนาท่านมันป้ายป้ายบักใหญ่เลย แล้วก็ทาง ทางเขาว่าทางหน้าบ่อนนะ นั่นแหละ
ปีมันปีมันบ่ได้มา ปีนี้ มาแล้วปีนี้เริ่มแล้ว
โควิดเดี๋ยวเขาก็เลยมาบ่ได้
โควิดแล้วย่าน ย่านให้มาได้ไปก็ได้ ย่านคือกัน
ถ้าเขาว่าไปในบ้านก็บ่เป็นหยังหรอมา มาแล้วก็ แวะเบิ่งแล้วก็ไป <laughs>
ป้องกันก็ห้ามมันอยู่นี่แหละ รับไปสีมันเป็น
โอ้หลายกว่าเก่านะ ตอนนั้นผมมามีแค่ประมาณครึ่งหนึ่งนี่นะมั้ง ตอนนี้มัน ออกไปกว้าง
อืมออกกว้างไปแล้วขอบเขตไปพุ่น ว่ามัน หายอดเสาไม้แล้วมันสิแดดมันเหลือง
อืม นี่อันนี้ก็ รอบที่แล้วก็มาบ่ทันได้เห็นคัก ป๊าด สุดยอด อลังการ
ออกผลดีปีนี้ ดีปีนี้ดี น้ำให้กินมาโปะมาปรุง เอ้ยทำความสะอาด ก็ไปใช้ดอก
วันที่สิบเก้า
ว่ามันยังบ่สะอาดปานใดอยู่
โอ้ ก้อนนี่ก้อนบักใหญ่นี่ กระดูกชิ้นใหญ่เลย
ยังบ่ทันได้ บ่ทันได้ออกจากตัว ที่ดินหลาย
ชิ้นนี้ก็ใหญ่ครับ
มันมีขี้ดินหัวก็แห้ง ทำความสะอาดบ่ได้คักปานใด อืม เราก็เห็นก็ต้องค่อยแตะค่อย้
โอ
แกะออกพุ่นละ
อันนี้ก็ อันใหญ่เลย
ผมก็บ่อยู่ หาเบิ่งยากอยู่ <laughs> มันถมหลาย มันขี้ดินโคลนแล้วมันเอาลงมาโปะ
อันนี้คือ หมายเลขที่ หมายเลขประจำกระดูกนะครับ นี่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาจะไป จดบันทึกไว้ ว่า ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่เท่าไหร่ เป็นส่วนไหน ของกระดูก ไดโนเสาร์นะครับ เขาก็จะมีสมุดบันทึก จดไว้นะครับนี่ จะมีหมายเลขบอก สามสี่เก้าหก อันนี้จะเป็นหมายเลขเดียวกันหมดเลยนะ สามสี่เก้าหกก็คือเป็นชิ้นเดียวกัน นี่คือความมหัศจรรย์ของกระดูกไดโนเสาร์ ที่ค้นพบที่ภูน้อยอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ ตำบลดินจี่บ้านโคกสนาม เห็น พี่ ที่ดูแลนะครับเจ้าหน้าที่ ทำความสะอาดบอกว่า ปีนี้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าใครจะมาเที่ยวก็มาได้นะครับนี่ ตื่นตาตื่นใจกับกระดูกไดโนเสาร์ สมบูรณ์มากที่เขาบอกว่าสมบูรณ์ที่สุด ก็คือที่นี่แหละ อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์
แห้งเบิด <laughs> ขอบฝนทำมันบ่บาด
เอ้าเออมันไม่มีหลังคาเนาะ
อืม บ้านยังบ่ได้หลังคาตรงนี้ ว่าปีนี้แหละผมว่าปีนี้เราจะได้อยู่ดอกปีนี้ บ่ได้
บ่ได้เพราะว่าทางก็เริ่มมาแล้ว
เออว่าไปได้อยู่ดอกปีนี้หลังคาพอได้คุมดูไว้ทำซา เป็นที่เป็นทางจักหน่อย ทางก็เริ่มมาแล้ว
อืม
ว่าก็เริ่ม
ผู้ว่ามาแล้วมั้ย
เริ่มมาเรื่อยๆแล้วเพราะว่าก็ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็เริ่มมาหลายแล้ว ฝนดีอุบัติปีนี้มันละโอ้เห็นอย่างบ่ได้
อืม ฝนดีครับปีนี้ตั้งแต่ต้นปีจนฮอดท้าย
อืม นี่หัวก็เอื้อน
อืม พายุกับเขานำเขานี้
โอ้ยกินเลยเลยเลยปีนี้
<laughs> ด้วย ไอ้เกี่ยวเขาแล้วก็ยังพากันน้ำยังยำยังยังน้ำเกี่ยวเขาอยู่เออ
เออ ยังน้ำเกี่ยวได้เลยนี่ก็ ลำบากยังยังน้ำเกี่ยวอยู่ ลำบากอยู่ปีนี้ ว่ามันหักแล้วยังบ่ได้ หาซ่อมแซมเบิดแล้วบัดนี้
อืม
ว่าซี่โครง
เป็น W นะ
ไม่
อืม
ต้องหมุนไว้สิครับ แต่มามันก็กาวติดแล้วก็เปิดได้ หายไปได้เพื่อได้ไป มันมาเพิ่นทำความสะอาดตัวเอง มันเห็นมันแล้วมันไป โอ้เบิดกาวแล้วบัดนี้ กาว หัวสิกลอดหมดแล้ว เกิดสิทำความสะอาดอยู่นี่ก็จะได้สวยงาม เกิดสิแค่ดินแค่ยังออกให้มันดูดี
อืม ให้มันชัดขึ้นนะ
ครับมันบ่คือยามแล้งยามแล้งมันทำความสะอาดอยู่เรื่อยมันก็ ปัดน้ำอยู่เรื่อยมันก็สะอาด อืมดี นี่มันหัวก็ทำกิน <laughs> มันก็เริ่มทำความสะอาด ไม้คุกมือคุกมือแล้วก็ใกล้จะเป็นได้ทำความสะอาด เป็นน้ำทำความสะอาดเป็นน้ำ
อ่าเล่าประวัติให้ฟังคร่าวๆนะครับ กว่าจะมาเป็นภูน้อยนะครับ มีการค้นพบ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ อันนี้ก็คือ อ่า เจ้าหน้าที่นะครับ รุ่นแรกๆนะครับ ที่ได้มาสำรวจแล้วก็มา ชมแล้วก็มาขุด ในตอนแรกๆนะครับ ที่มีคนเจอนะครับ นายเลิศบุกกองทองหรือว่านายอำเภอคำม่วงในขณะนั้นนะครับ ได้ส่งชิ้น ซากกระดูกไดโนเสาร์นะครับ ไปพิสูจน์นะครับ ที่พิพิธภัณฑ์สิรินธรนะครับ จากนั้นก็ สรุปว่าเป็น ซากดึกดำบรรพ์ปลาโบราณและกระดูกไดโนเสาร์นะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็มีการสำรวจเพิ่มนะครับนี่ จาก คณะสำรวจไทยฝรั่งเศสและกรมทรัพยากรธรณีนะครับได้สำรวจบริเวณภูน้อยพบว่ามีกระดูกขนาดใหญ่ แล้วก็พบฟันจระเข้ฟันฉลามเกล็ดปลา กระดองเต่าจึงนำสู่การขุดค้นพบนะครับ จนในที่สุดก็ ยิ่งขุดยิ่งเจอนะครับ จนปัจจุบันนะครับมีสภาพที่เห็นเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับอันนี้วันที่สิบเอ็ด ตอนที่ผมมาถ่ายทำล่าสุดนะครับนี่ มีการ ขุดค้นพบนะครับจุดแรกก็คือจุดนู้น ส่วนอันนี้คือจุดที่สอง ที่เจ้าหน้าที่กำลังทำความสะอาดอยู่นะครับเพื่อที่จะ รอการถ่ายทำจาก หน่วยงาน ไหนไม่ทราบไม่รู้นะครับเดี๋ยวเขาจะมาถ่ายทำ ในวันที่สิบเก้านี้นะครับ แต่เรามาถ่ายทำก่อนนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะมีจุดสนใจนะครับไฮไลท์หลายหลายจุดเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็น จุดชมวิวนะครับ มองไปฝั่งโน้นก็จะเห็นภูเขานะครับฝั่งโน้นก็จะเป็น อำเภอภูพานจังหวัดสกลนครนะครับ ฝั่งขวามือก็จะเป็น อำเภอสมเด็จ ส่วนข้างล่างลงไปนี่ก็จะเป็นตำบลดินจี่นะครับบ้านดินจี่ อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ ข้างบนฝั่งนู้นข้ามไปก็จะเป็นกุดบาก อำเภอกุดบากจังหวัดสกลนครนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นจุด ค้นพบรอยไดโนเสาร์ตรงบริเวณ น่าจะเป็นกิโลเมตรที่แปดจากคำม่วงไปนะ ซึ่งผมก็ไปถ่ายทำมาให้ดูแล้วนะครับแต่ว่า จุดรอยเท้าจริงๆอ่ะผมไปไม่ถึงเพราะมันไปค่ำเกินไป นะครับแต่จะเป็นจุดชมวิวแล้วก็มี รูปปั้นไดโนเสาร์อยู่ตรงนั้น นะครับใครว่างหรือว่าใครชอบลุยๆก็สามารถ ไปได้ครับ ทิวทัศน์สวยงามมากขอบอกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศต่อไป ซากฟอสซิลไดโนเสาร์นะครับที่ภูน้อย อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตอนนี้มีมี ความคืบหน้าไปเยอะเหมือนกันนะครับ หลังจากที่นะครับ เราได้ข่าวว่าที่นี่ จะเปิด สร้างเป็นอาคารครอบทับนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์เหมือนภูกุ้มข้าวนะครับ แล้วก็มีงบประมาณมีนู่นนี่นั่นพร้อมเรียบร้อยเหลือแต่ การดำเนินการนะครับ เราก็มาดูว่า มีความคืบหน้าถึงไหนนะครับ มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ นี่ก็จะเป็น จุดค้นพบ กระดูกไดโนเสาร์ที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับพันธุ์กินพืช ซโรพอดนะครับ ซึ่ง ที่นี่ก็คือภูน้อย อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ในส่วนของภูกุ้มข้าวนั้นจะ มีอายุหนึ่งร้อยสามสิบล้านปีนะครับอันนั้นก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ ใหญ่พอสมควรนะครับที่นั่นนะครับ พิพิธภัณฑ์สิรินธรนะครับ ซึ่งเปิด ตอนนี้เปิด ให้นักท่องเที่ยวเข้าได้แล้วนะครับหลังจากที่ ปิด เนื่องจากโควิดนะครับตอนนี้ก็เปิดตามปกติแล้วที่นี่ก็จะเหมือนกันนะครับ เร็วๆนี้นะครับ ก็จะเปิด ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเหมือนกันนะครับ ใครที่ต้องการดู กระดูกไดโนเสาร์นะครับจากพื้นที่จริงนะครับสำหรับคนที่ ชอบชื่นชอบทางด้าน นี้นะครับ เกี่ยวกับ ซากฟอสซิลซากกระดูกไดโนเสาร์ นะครับเราจะรู้ที่มาที่ไปนะครับแล้วก็ การเสียชีวิตของมันนะครับเกิดจาก อะไรนะครับแล้วทำไมต้องมาตาย รวมกัน ในจุด ที่เป็นภูเขานะครับส่วนใหญ่ลองสังเกตดู ซากกระดูกฟอสซิลไดโนเสาร์เนี่ยจะเจอตรงภูเขา คุณผู้ชมสังเกตดูนะ อันนู้นฝั่งนู้นนะก็คือภูเขา ตรงนี้ก็คือภูเขานะครับเป็นภูน้อย นี่ อันนี้ก็เป็น อีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนให้ความสนใจนะครับว่า ทำไมไดโนเสาร์ถึงสูญพันธุ์ ไปจากโลกนะครับ ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ใครที่เคยดูสารคดีนะครับก็จะ เขาก็จะบอกว่านะครับมีอุกกาบาตพุ่งชนบ้างนะครับแล้วก็มี น้ำท่วม อะไรบ้างนะครับหรือว่าเกิด pollution ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์หรือว่า เวลาภูเขาไฟระเบิดนะครับมันจะมีกำมะถันออกมาแล้วทำให้ มลภาวะเป็นพิษ ทำให้ขาดอากาศหายใจนะครับ แต่อันเนี้ยที่ที่อยู่บนภูเขาเนี้ยน่าจะเกิดจากน้ำ เพราะว่ามันมันอาจจะหนีน้ำขึ้นมาอยู่อยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็อาจจะเกิดมลภาวะ อย่างที่บอกนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย